โอเคครับผมตรงนี้หัวเตียงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ยึดเข้ากับผนังตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีวิธีการยึดยังไงนะครับ ผมเพื่อไม่ให้เห็นรอยยึดนะครับ มันจะมีตัวผู้ตัวเมียแบบนี้ ตัวเมียติดอยู่กับผนังปูนนะครับ ตัวผู้ติดอยู่กับเตียงนะครับ มันก็ ยกสวมเข้าด้วยกันได้เลยอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม เป็นเตียงที่เดี๋ยวเราจะติดลามิเนตที่หลังนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการยึดวิธีหนึ่งนะครับผมโดยไม่ใช้ตัวนี้มันจะแน่นกว่านะครับ เพราะว่าข้อเสียตรงเนี้ยคือเวลาเราทำแบบนี้เราต้องยกเตียงแล้วก็สวมเข้านี่นะครับ แล้วตัว มุมตัวอะไรมันจะขูดกับผนัง มันจะเป็นตำหนิตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเจาะนี่แล้วก็ เอาเครื่องมือเอามือล้วงเข้าไปเพื่อยึดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ก็มือเราก็ล้วงไปทำงานได้นะครับโอเคนะครับก็ ยึดได้อะไรได้โอเค จะมีงานไฟอยู่ข้างในด้วยนะครับ ใช้ฉาบแบบนี้นะครับในการยึด
สำหรับวิธีการยึดนะครับ เราก็จะใช้ฉากเหล็กยึดทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับ ฝั่งหนึ่งของฉากนะครับ เราก็จะยึดติดกับปูนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะยึดติดกับเตียงนะครับผม โดยให้เพื่อนๆมาร์กจุดด้วยดินสอให้ดีนะครับ หลังจากที่มาร์กจุดได้แล้วนะครับ เราก็ทำการเจาะปูนนะครับผม โดยเดี๋ยวเราจะฝังพุกเบอร์ 7 หรือว่าเบอร์ 8 ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการยิงฉากเข้าไปทั้ง 4 ตัวได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆยกหัวเตียงเข้าไปอยู่ที่ตำแหน่งของมันได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ทำการใช้สกรูยึดเข้ากับหัวเตียงนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตัวหัวเตียงแล้วก็ตัวผนังปูนก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม รับรองแข็งแรงแน่นอนนะครับ หลังจากที่เรายึดหัวเตียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องนำชิ้นส่วนทั้ง 4 ชิ้นนะครับผมแปะเข้าไปที่ช่องทั้ง 4 ชิ้นที่เราเจาะไว้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราจะทากาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็ทำการยิงให้ไม้ติดกันด้วยแม็กคู่นะครับผม แล้วก็ทำการติดแผ่นลามิเนตกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการยึดหัวเตียงแบบซ่อนพุกนะครับผม เพื่อนๆสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องงานช่าง 3 นาทีรู้เรื่องไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ